สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับผมภาพรวมตลาดของ Bitcoin แล้วก็ Shiba Inu หรือ dogecoin ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมเลยนะครับผม เช้านี้อ่า Bitcoin นะครับอันดับหนึ่งในกระดานของ Bitkub นะครับ อี ที เอช นะครับผม เอส ซี อาร์ ที นะครับก็ได้ขึ้นมานะครับผม ผมจะพาไปดูของราคา Bitcoin กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดู Shiba Inu หรือ dogecoin นะครับผมก็ เอ ด้า อยู่ประมาณเจ็ดสิบสามบาทนะครับ นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับตลาดก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า เจ้ามือใหญ่ๆจะต้องลากตัวใหญ่ไปก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ เอ ด้า นะครับ อ่าพูดผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Ethereum Bitcoin นะครับผมแล้วก็ลากขึ้นไปแล้วต่อไปจะปา เอ ด้า ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาจะเล่นตัวใหญ่ไปก่อนลากให้ไปข้างหน้า สุดท้ายเขาไปทำกำไรขาย อาจจะไม่ต้องทำให้มันลงเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมาดึงตัวเล็กขึ้นไปนะครับ แต่ เอ ด้า ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวอันดับที่สามอะไรแบบนี้ครับ แล้วแต่ว่าก็จะปาตัวไหนขึ้นไป นอกจากว่าตัวไหนที่มีปัจจัยดีๆ ก็จะขึ้นไปได้ดีกว่าตลาดสักหน่อยนะครับ ส่วน dogecoin ก็ยังไม่ไปนะครับ ยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่า dogecoin กับ Shiba Inu อ่า dogecoin กับ เอ ด้า นะครับ จะไปกัน ในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นต่อนะครับ สำหรับจานนี้ผมไปดูในกระดานของตลาด อ่า Forex นะครับผมว่าตามที่เราคาดการณ์ไว้ว่า Bitcoin จะขึ้นมาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะขึ้นมาที่ หกหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับ ตอนนี้ตลาดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ถ้าเกิดวันนี้เขาจะขึ้น ได้ได้แรงก็ประมาณสักบวกบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกสัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าพันแปดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ที่จะขึ้นไปเทสได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะลบสัก สามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ ลบ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ ก็จะลงมาที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆ ก็มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกราฟกันเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาลบมากกว่านี้นะครับ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่มาที่ ห้า ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าเกิดว่าบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าเกิดว่าตลาดวันนี้อยู่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ หกหมื่น พอดีเลยนะครับผม หกหมื่น พอดี ถ้าเกิดว่าบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นั่นหมายความว่าประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ ต้องบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะได้นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดตลาดอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นนะครับ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ ได้แค่ สองพัน จุดนะครับ แต่ตอนนี้มันไปหลัก หลัก ห้าหมื่น อ่า เจ็ดสองร้อย นะครับผม บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับก่อนหน้านี้ตลาดที่ สี่หมื่น มันขึ้นได้ประมาณ สองพัน จุด สองพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง btc แต่ตอนนี้ขึ้นเกือบ สามพัน นะครับ สองพันแปดร้อยหกสิบ ต่อต่อ btc นะครับนั่นหมายความว่ายิ่งราคาสมมติว่าไป หนึ่งแสน เหรียญหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับถ้าเกิดว่าตลาดบวกวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ห้าพัน นะครับเห็นไหมแตกต่างกันหรือเปล่าครับ นะครับแตกต่างกันสิครับถ้าเกิดว่ามันไป สองแสน ดอลลาร์อ่าเรามาคูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ไหม หนึ่งหมื่น จุดนะครับผมนี่คือนี่คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง btc นะครับผม โอเคดังนั้นผมจะพาไปดูกราฟกันเลยนะครับ ตามเฟรม เอส สี่ นะครับก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงมาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ต้องลงนะครับแต่อาจจะไม่ลงสุดมาแบบนี้ อาจจะลงมาแค่โซนนี้นะครับ ลงมาแค่โซนนี้ กราฟก็อาจจะลงมาแค่โซนนี้ แนวนี้ แถวห้าหมื่นห้าพันนะครับ หรือหนักสุดก็อาจจะลงแค่ตรงนี้นอกจากว่าเขาปล่อยตูมเดียวลงมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับนั่นคือกรณีที่เจ้าทำอีกแล้วนะครับอยู่โซนนี้นะครับ ผมจะดูของ time frame day หน่อยนะครับ time frame day week ก็ชัดเจนมากขึ้นตามที่คาดการไว้ทะลุทุกแนวนะครับผมขออนุญาตเอาเส้น trend line ต่างๆที่ผมตีไว้นะครับผมแนวรับแนวต้านออกไปให้หมด เริ่มต้นกันใหม่เลยนะครับวิเคราะห์กันใหม่นะครับเพราะที่ผ่านมาถูกต้องนะครับผม ก็ ดู time frame เดือนนะครับอย่างน้อย หนึ่งแสน ดอลลาร์ไปถึงอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอถึง หนึ่งแสน นะครับ เก้าหมื่น แล้วก็ขายก่อนได้นะครับผม <coughs> เพิ่งตื่นนอนนะครับเพิ่งตื่นนอน เอ่อส่วนต่อไปก็เรามาวัดจากตรงนี้นะครับ week นะครับแล้วก็มาวัดจากแท่งนี้นะครับยาวขึ้นไปนะครับ ดูปลายดูปลายตรงนี้นะครับ ดูปลายตรงนี้นะครับว่าไปได้แค่ไหนนะครับแบบนี้เอาหางไปวางตรงนี้ นะครับไปไปได้อีกไกลนะครับเพื่อนๆแท่งนี้นะครับ จะต้องยาวเป็นแบบนี้ สามแท่งต่อกันเรียงเรียงต่อกันนะครับ week ไปต่อนะครับส่วน day ส่วน day ก็น่าไปต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับมันเลื้อยเนี่ยแบบเนี้ย ไอ้เลื้อยแบบนี้น่ากลัวนะครับขึ้นอย่างยาวนานนะครับเพราะว่ามี volume มา volume มา support นะครับผมอย่างแบบนี้ สั้นๆเล็กๆกว่านี้อันนี้เพื่อนดูนะ เพื่อนดูตรงนี้นะครับ นี่ไปได้ใช่ไหมครับ นี่ไปได้นะ ตรงนี้ไปได้ แล้วตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นลักษณะนี้ ไม่ลงนะปกติต้องลงแบบนี้ไม่ลงแล้วขึ้นแบบนี้นี่คือ โอเคข้อทรงนี้เราหวังว่ามันจะเลื้อยออกข้างเยื้องๆแบบนี้นะครับเยื้องออกข้างแบบนี้แสดงว่าแท่งเทียนนี้ก็จะเยื้องออกได้อีกนะครับผมจะไม่ลงมาต่ำกว่าโซนนี้แล้ว โซน ห้าพันสามร้อย นะครับในระหว่างสั้นๆตรงนี้นะครับ ห้าพัน ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผมแนวต้านก็จะอยู่ที่ ที่ขึ้นมา test นะล่าสุดตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ลุ้นไปต่อนะครับ ไปต่อชั่วโมงนี้นะครับ ลงก็มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ลงมาก็เก็บของเพิ่ม แต่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย เราอยู่นิ่งๆแล้วนะครับ ต่อไปจะไปดู time frame ของ day time frame day นะครับ ก็ไปต่อ นะครับ ลักษณะของจุดกลับตัวต่างๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือจุดกลับตัวนะครับ แท่งนี้หนึ่งแท่งนะครับหนึ่งแท่ง ต่อไปก็แท่งนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ลากไป สี่หมื่นสองพัน ไป สี่หมื่นแปดพัน เท่าไหร่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ก็ไปเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบนี้ ลองดูกันนะว่าจริงหรือเปล่านะครับผม ส่วนต่อไปตามเฟรมของ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็มีโอกาสกดตัวย่อลงมาก่อนนะครับ แต่คิดว่ามันจะหลอกล่อเรานะครับ มันจะทำเป็นแท่งสี สีเขียวขึ้นไปนะครับ จะเป็นเลขบวกแบบนี้ จะเป็นลักษณะโซนนี้นะครับ เป็นลักษณะโซนลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็แท่งยาวเป็นแบบนี้นะครับ จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีก ผมคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ มันเลื้อยแบบนี้น่ากลัวเลื้อยขึ้นยาวนานนะครับ มันไม่ลงนะครับ มันมีวอลุ่มมานะครับผมเนี่ยเนี่ยแบบนี้ปกติถ้าเกิดแบบนี้เขาจะลงพรวดแบบนี้ ก็จะพรวดแล้วนะครับถ้าเป็นเทรนการลงเหมือนอดีตเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เขาปรับตัวแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็ขึ้นแบบนี้ นะครับแบบนี้ก็ขึ้นต่อไป ยังไงก็ฟันตรงนะครับ ผมก็มองขึ้นนะครับต่อให้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทุบลงมาหนักๆเนี่ยมันก็คือลงเพราะข่าวนะครับ เพราะว่าเจ้าเขาออกข่าวร้ายอีกแล้ว แต่เขาสะสมฝั่ง short sell ไว้ นะครับ แนวรับจะอยู่โซนนี้เลยนะครับ สั้นๆ ห้าหมื่นหกพันหกร้อย ห้าหมื่นหกพันหกร้อยนะครับ แล้วก็โซนนี้ ที่ผมตีเส้นไว้นะเพื่อนๆรอรับได้เลยนะครับ นอกจากก็ปล่อยตูมเดียวลงมาหนึ่ง หนึ่งหมื่นดอลลาร์ต่อหนึ่ง btc เนี่ยนั่นนั่นนั่นหมายความว่าลงมาหนักหนักเลยนะครับผมนะครับ เสียงหาย เสียงแหบนอนดึก โอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราไปเข้าเรื่องของชิบะอินุกันดีกว่านะครับ ชิบะอินุอ่า btc เราดูเป็นแนวทางนะครับ แต่ตัวนี้เราดูแบบเพื่ออนาคตนะครับผม เอา dogecoin กันก่อนนะครับ dogecoin ก็ อยู่ยังอยู่ในเทรนรับอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะวิเคราะห์ผิดพลาดไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังไงก็ พยายามรักษาฐานนะครับ รับต่อไปลึกสุดก็ สองหนึ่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 งเจ็ด นะครับ ดูใน Bitkub หน่อยนะครับ Bitkub นะครับ ตลาดได้บวกนิดนึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ อยู่แนวนี้ แนวนี้นะครับ dogecoin นะครับ แนวรับ dogecoin ไม่ไปไหนเลยนะครับตอนนี้ คนหมดศรัทธาด้วยนะครับ คนหมดศรัทธาแล้วก็ คิดว่ามันไม่ใช่แล้วอะไรอะไรแบบนี้แล้วอาจจะกระโดดขายขาดทุนมาเข้าชีบะกำไรก็อาจจะเป็นโชคดีไป แต่บางคนเข้าชีบะก็ขาดทุนอีกนะครับ ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ เพราะคุณไม่เคยเห็นคุณค่ามันตอนนั้นนะครับ วันแรกเข้าตลาดดีดาอยากจะได้ขึ้นมาความเป็นเจ้าของ มันจะมาฆ่าดอกอย่างนู้นอย่างนี้บ้าบอสุดท้ายติดดอยมา สี่ห้า เดือนนะครับ ผมเองก็เข้าถึงก็ขาดทุนเลยนะครับ ก็ขายทิ้ง แต่ไม่รู้คิดยังไงสัญชาตญาณมันบอกว่าคือผมต้องซื้อแล้วนะ ก็ผมซื้อซื้อเสร็จปั๊บรอไม่เกินสองซื้อเสร็จหนึ่งวันนะครับวิ่งเลย นะครับ แล้วผมก็มาใส่ยอดที่สูงกว่าก็ขวาตลอดเลยนะครับ ก็ไม่เคยรอนะครับ เพราะว่าผมต้องการความเป็นเจ้าของซื้อเพื่ออนาคตไม่ใช่ซื้อซื้อเพื่อเพื่อแค่แค่แค่ค่ากับข้าวรายวันแล้วรอ คุณรอคุณอาจจะทำได้ก็จริงแต่อนาคตไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาสิ่งตัวไหนที่ดีแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราต้องเกาะอยู่กับมันให้มันดีๆนะครับ แล้วก็ประคับประคองนะครับ โอเค นี่คือตามเฟรมนะครับที่แนวรับต่างๆ เพื่อนๆสามารถรอ รอดูต่อได้นะครับ นี่คือแนวรับ รับ รับ นี่คือต้าน ต้านทีละ step นะครับ ต้านทีละ step step ถัดไปก็ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ แต่ถ้าเขาลงแบบนี้นะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ ก็คือมีข่าวก็พุ่งเป็นแท่งแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่คือประสบการณ์ของ Dogecoin นะครับ จากที่ผมเคยประสบการณ์มานะครับผม เอส สี่ กลับตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆรับอยู่นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะขึ้นไป test อยู่แถวแนวนี้นะครับ แถวแนวนี้เลย แถวแถวแนวแนวแนว แปดบาทสามสิบนะครับ แนวรับอยู่โซนนี้นะครับผม เจ็ดบาทหกสิบ เจ็ดบาทหกห้า ก็ไปต่อนะครับ จำจุดกลับตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เปลี่ยนเทรนแล้วนะครับ เปลี่ยนเทรนขาลง กลับไปเป็นเทรนเทรนขึ้นนะครับ ใน time frame ของ เอส หนึ่ง กดยากนะครับ เทรนของ เอส หนึ่ง อ่านะครับ ต่อไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมตีเพื่อนๆดูนะ เราเราฝึกดูมันไม่ได้มีผลที่จะทำให้ราคาขึ้นหรอกนะครับ ที่เรามาตีอยู่แบบนี้มันไม่มันไม่ใช่เรื่องมันนะครับ แต่แต่เราเอาเอาให้มือใหม่น้องๆได้เข้าใจบ้างครับว่าเออการตี trend line เป็นลักษณะนี้จากตูดไปปลายนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เรียกว่า sideway นะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ แบบนี้ sideway อ่านี่แบบนี้ขึ้นแล้วนะครับ จะกล้องขึ้นอยู่ในกรอบ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็มองว่าไปต่อนะครับ อย่างน้อยก็ขึ้นไปที่แตะโซนนี้นะครับ ต้องผ่านต้องผ่านเส้นนี้ให้ได้ยืนเหนือเส้น ก็เจอกันที่วันนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็ แปดบาทนี้ไปได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆถ้าแปดบาทแนวต้านแนวต้านใหญ่แปดบาทเท่าไหร่นะครับ เอส สี่ เอส หนึ่ง แปดบาทสามสิบนะครับโซนนี้แปดบาทสี่สิบนะครับ แนวต้านนะครับ ก็คิดว่า Dogecoin นะครับจะขึ้นไปที่ เก็บของได้นะครับ เพื่อนๆแบบนี้ครับ มันไปอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะต้องลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันหมดรอบลงไปแล้ว แต่เราก็ต้องอย่าประมาทนะครับผม ถ้าลงมาก็ซื้อเพิ่มสำหรับคนที่ลงทุนนะครับ เพราะตอนนี้คนขาดความเชื่อมั่นนะครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่จะมีความเชื่อมั่นความศรัทธามันก็ไปได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ เราผมกำไรทุกราคาอยู่แล้ว ผมไม่ได้ซีเรียส แต่เพื่อนๆที่ติดดอยอยู่นะครับ อาจจะเข้าจากครั้งก่อน ยี่สิบบาท แบบนี้เพราะเป็นความโลภของตลาดนะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับ เดี๋ยวก็จะ rebound ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ dogecoin เป้าหมายเรายิ่งใหญ่กว่านั้นก็คืออย่างน้อยๆหนึ่งดอลลาร์ไปได้อยู่แล้วนะครับ มั่นใจนะครับ แต่อาจจะต้องรอนะครับ ตอนนี้ทำทำหน้าที่คือรออย่างเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเนี่ยไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพุ่งไปนะครับผมไปแล้วนะครับ จักดึงเลยนะครับ น่าจะต้องไปลักษณะแบบนี้ได้ ก็สำหรับชิบะอินุผมว่าก็แนวรับ สามพัน นะครับ แข็งแกร่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาจะไปแบบนี้นะครับ ดูลุ้นกันต่อนะครับ โชคดี เก้า บาทก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผม เพราะว่าเขาชอบตามลักษณะนิสัยแบบนี้นะครับ นิสัยที่กดราคาลงมานะครับ กดราคาลงมาดิ่งแรงนะครับทำให้คนขาดใจตายแล้วก็ดึงขึ้นไปเป็นแบบนี้ โอเค ผมจะไปเข้าเรื่องของชิบะอินุกันเลยนะครับ จะไปเข้าเรื่องของชิบะอินุนะครับ ผมก็ชิบะอินุตอนนี้นะครับแปลว่าตลาดอยู่ที่ของไทยนะครับ ผมจะเป็นเงินบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสอง นะครับ ตลาดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม บิตคอยก็โอเค test ขึ้นมาแล้วนะครับ บิตคอยผมเป้าหมายวันนี้ผม หกหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับ ให้มันยำๆไปเลย วิเคราะห์กันแบบ อ่า บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ไปทุบเอาไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่มีใครทายแบบนี้อยู่แล้ว ส่วนชิบะอินุนะครับ ก็ไปตามที่ผมคาดการไว้ทุกอย่างนะครับ ต่อแม้ว่าจะบอกว่าขึ้นตรงนู้นตรงนี้อย่างรุนแรงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหา เพราะว่าเรากำไรอยู่เยอะมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามผมก็กำไร แต่ปัญหาของเราคือเราจะทำยังไงให้มันนานที่สุดเท่าที่นานได้ และไปขายจุดที่สูงสุดให้ได้นะครับ เขาพยายามสร้างฐานเนี่ยผมบอกแล้วเส้นนี้พยายามตัดตัดขึ้นเนี่ยมีเฮแน่เขาเลื้อยหลอกนะครับเลื้อยเลื้อยสับขาหลอกเดี๋ยวสักพักเรียงสามเส้นเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะพุ่งวันนี้ก็ลุ้นต่อนะครับ ไป test ที่แนวนี้ได้เลยนะครับ ก็เขาพยายามรักษาฐานนะครับ รักษาฐานอยู่แถวถ้าเป็นของไทยอยู่แถว หนึ่งพัน นะครับ แถว หนึ่งพัน กลมๆนะครับ ถ้าเป็นของดอลลาร์มัน สามพัน ก็รักษาฐานนะครับ ตุ๊บไปหลุดและดึงขึ้นกลับนะครับ กราฟหนึ่งวันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กราฟนี้เป็นแบบนี้นะครับ กราฟหนึ่งสัปดาห์ ก็บอกแล้วแท่งนี้จะต้องยาวอย่างน้อยๆไป test ที่เดิมนะครับ ถ้าเกิดทะลุนิดนึงย่อลงมา ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ และไปตรงนี้เราค่อยว่ากันนะครับ ตอนนั้นเรากำไรประมาณสัก ห้าร้อยหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วนะครับ ก็ดูกันต่อนะครับ ตาม frame ของ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ก็ไปต่อนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเพราะผมได้พูดไปแล้วว่าถ้าเกิดมันลงมารับก็แถวๆ สามพัน นะครับ หลุดนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยก็ไปตอนนี้ขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าลงนะครับ แต่ลงเนี่ยอย่าให้มันลงลึกก็ก็พอนะครับ เนี่ยมันลุกทุบอยู่แบบนี้ครับ ครับส่วน time frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็อ๋อเมื่อคืนนะครับ หลับไปนะครับ หลุดมาอยู่ที่แถวๆนี้นะครับ นะครับ อืม แล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ไปแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อนะครับผม เอส หนึ่ง นะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น เราก็จะดูแท่งเทียนนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดบ่วงนะครับ หลุดพ้นไม่เป็นลักษณะแบบนี้ อ่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะพวดเป็นแบบนี้ สามหมื่นสอง สามพันสอง แนวต้านเมื่อคืนนะครับ ต้านเมื่อคืน แล้วก็จะต้านเสร็จนะครับ แล้วก็จะ confirm ตรงนี้พลิกไปเป็นขาขึ้นเซตตัดขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขียว นะครับ ผมคิดว่าต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลุดแน่ครับ หลุดแน่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู time frame ของ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า กลับตัวแล้วนะครับ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ ก็ลักษณะจะอยู่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตามปากแคบๆอ่ะเบรกขึ้น ลงมาเกือบถึงนี้แต่ไม่ถึงนะครับอ่ะลงมา ตรงนี้แล้วก็ไปแบบนี้ ลงมา แล้วเดี๋ยวต่อไปก็เป็นแบบนี้นะครับ มองขึ้นอย่างเดียวนะครับ ผมไม่มองลงมองลงนะครับ ถึงมองลงก็นั่นแหละ ไม่ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หรือ สองพันแปดร้อย ที่เคยทำจุดต่ำสุดมาเมื่อคืนนะครับ ไม่แน่ใจว่าตีตีสี่ ตีสามหรือเปล่านะครับผม ลงกันต่อนะครับ แต่ไงชั่วโมงนี้คือไปต่อนะครับ เอส สี่ ก็ มันอยู่ที่โซนโซนปลายต้านนะครับ ปลายต้านหมายความว่า มันเป็นแบบนี้ครับ มันหลอกกดลงมาให้ต่ำนะครับ จุดใต้เบรก ต่อไปจุดนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แนวต้านผ่านต้าน ผ่านจุดสูงสุดนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือกราฟของ ชิบะอินุ เราไม่มีอะไรจะได้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ มีแต่ได้กับได้นะครับ ดังนั้นแล้ว คนไหนที่กำไรเยอะๆ ถ้าจะขายก็ขายกันก่อนเลยนะครับ ผมก็ยังรอคำเดิม ถ้าผมขายแล้วผมจะได้หน่วยหน่วยรู้สึกเงินเข้าก็จริง แต่รู้สึกว่าได้หน่วยเพิ่มมันมันไม่สนุกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราอาจจะเวียงอยู่ช่องละ สองพัน สามพัน สี่พัน บางคนช่องละหมื่น บางคนช่องละแสน ต่อไปเราจะอาจจะต้องเวียงละช่อง ห้าพัน หกพัน ช่องละ สี่หมื่น ห้าหมื่น ต่อไปช่องละล้านสองล้าน สองสามแสนนะครับ ต้องตัวให้ได้นะครับ แบบนี้ไม่เวียงนะครับ กำไรไม่ขายก็ยังไม่เป็นกำไรนะครับเพื่อนๆ ต้องขายออกมาแล้วเอาเอาออกมาจ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนอีกก็ยังไม่เป็นกำไรนะครับ ก็ปอดโตไปเรื่อยๆ ลุ้นต่อนะครับวันนี้นะครับ ลุ้นต่อบวกสักตลาดกว่าจะปรับล้างตลาดนะครับ ก็จะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการคาดเดาของผมนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ยังมองขึ้นนะครับ มองบนนะครับ ถึงแม้ว่าลงก็น่าจะไม่หนักหนาสากันนะครับ จะพยายามเทสอยู่ในแนวโซนนี้ โซน โซนนี้นะครับผม นะครับ นี่คือรับ รับโซนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนแท่งใหม่ แท่ง day จะเปลี่ยนแท่งใหม่นะครับ แท่งหนึ่งวันนะครับ จะเป็นแท่งที่มาต่อขึ้นเป็นแบบนี้ แท่งเจ็ดโมงเช้านะครับ ต่อขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นแบบนี้ อีกประมาณเจ็ดนาทีนะครับ เปลี่ยนแท่งใหม่ เอส สี่ ก็เช่นกัน เอส สี่ เนี่ยมีแรงซื้อนะครับ มีแรงซื้ออยู่แถวๆแนวนี้ แนวแนวแนว สามพัน นะครับ มีวอลุ่มมาตั้งขายไว้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านไปไหนแล้ว อ่า หายไปแล้วเมื่อกี้ มีวอลุ่มมาวางขายนะครับ มีคนตั้งขายเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งขาย วอลุ่มเสถียรดีมากเลยนะครับผม โอเคนะครับ ยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพูดดังนะครับผม เจ็บคอนะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ เนี่ย เนี่ยแท่งนี้นะครับ แท่งสี่ชั่วโมง เดี๋ยวต้องเป็นสีเขียว อ่ะ สีเขียวแล้วนะครับ เนี่ย ต้องเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป ตรงนี้จับตาดีๆนะครับผม วันนี้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ไม่แน่อาจจะไป สี่พัน เลยก็ได้ นะครับ ต้องมองแบบนี้ ความสุขของเราคือจินตนาการไว้ตอนนี้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะทุนเราต่ำนะครับผม ลงให้ตายยังไงก็ไม่ถึงต้นทุนเรา นอกจากว่าเกิดวินาศ เลวร้ายสุดๆนะครับ ลงยังไงก็ไม่ถึงต้นทุนเราแล้ว ลงให้ตายยังไงก็ไม่ถึงนะครับ พูด พูด พูดกันตรงๆ นะครับ ต้นทุนเราตรงนี้ แต่บางคนขายก่อนมารับ ขายก่อนมารับตรงนี้แล้วลงรู้สึกเครียด แล้วขายทิ้ง คิดว่ารอรับใหม่สุดท้ายมันดึงขึ้นไปเลย ประมาณนี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวยังไงให้ครบ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ก็ไม่ว่ากันกันเรื่องของการตั้งรายกลุ่มนะครับ กลุ่มผมไปดูนิดนึงนะครับ ผมว่าคนติดต่อประมาณเท่าไหร่นะครับนะครับผม คนติดตามนะครับ พูดผิดผิดถูกถูกนะครับ ผมจะอยู่ตอนนี้ เก้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า ท่านนะครับ อ่า เก้าพันสองร้อย นะครับ เก้าพัน เก้าพันสองร้อย คนนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กดปุ่มติดตามไว้ เพราะว่า ผมอัพคลิปอยู่วันนึงประมาณเป็นห้าคลิปหกคลิปสิบคลิป แล้วคุณจะจะไม่ ไม่ได้ทราบนะครับ มันจะผ่านไปนะครับ แต่ละคลิปก็คุณดูยอดยอด สองสามพันนะก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องหลักหมื่นหลักแสนนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยรู้รู้นะครับ แต่ไม่เคยกดแชร์ให้เราเลยนะครับ บางคน รู้ทุกอย่างแต่กดคอมเมนต์ บางคนรู้ทุกอย่างแต่กดถูกใจ บางคน รู้ แล้วก็มาคอมเมนต์ลบๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วมนุษย์นะครับ มันพูดยากนะครับผม อะไรที่เสียหายหายชอบแชร์กันนักนะครับ ยังไม่ทันได้ดูยังแชร์นะครับ แล้วก็อะไรที่มันรู้สึกว่าจะทำให้คนกำไรขึ้นมาเนี่ย ตัวเองเก็บไว้ดีกว่า อิจฉาคนอื่น อยากให้คนอื่นได้ดีนะครับ ผมคิดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่แชร์นะครับ ขอให้ ขอให้พอร์ตโตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ดูแล พอร์ตดีๆนะครับผม ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม โชคดีครับผม สวัสดีครับ